ไม่เคยหลับ คนมาสะกิด มาทำให้เรากลัว เหมือนคนบ้า ครับ ก็ คือตั้งแต่ รับเชื่อมาก็ ปี ปีครบปีเดือนนี้พอดีครับครับผมที่ ก็ดีใจครับผมที่ ได้อยู่กับเจ้าได้รับเชื่อเจ้า ได้ไปคุยกับพ่อ และไปประกาศข่าวประเสริฐ คุณพ่อเชื่อคุณแม่ก็รับเชื่อก็เลยดีใจที่ท่านมารับเชื่อเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าผมที่ได้มาอยู่ตรงนี้ผมก็อยากจะมาเป็นพยานมากก่อนที่ผมจะมาก็ ตอนแรก ผมเสียพยาไปจากนั้นมาผมนอนไม่เคยหลับสะดุ้งตลอดกลางคืนเหมือนกับมีพวก วิญญาณ สะดุ้งกลางคืนตลอดหลานมานอนด้วยตอนกลางคืนนี้เขานอนไม่ได้เพราะกลัวเหมือนกับคนบ้าพอจะหลับตาปุ๊บหลับไม่ได้เลยเหมือนกับมีคนมาสะกิด มาทำให้เรากลัว ไม่ให้เรานอนเนี่ยทรมานมาหลายปีเหมือนกันเลยตั้งแต่ไฟเสียตอนตอนนั้นปีหกศูนย์ก็หลายปีเหมือนกัน พอก็ได้กลับมารับเชื่อพระเจ้า อาจารย์ได้บอกว่าให้เคลียร์ครับผม พวก ที่ร้ายวิญญาณร้ายวิญญาณมาร ก็เลยปฏิญาณตนว่าจะไม่รับจะไม่เชื่อ จะไม่ให้เขาอยู่ในตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ผมก็เลยจัดการภายในสามวันเลย รื้อออกหมด ตีจัดกระจายเอาไปทิ้งที่ห้วยหมด ลงน้ำหมดครับ จากนั้นมาผมก็รู้สึกว่า นอนก็นอนสบายหลับ หลับลึกเลยหลับทั้งคืนฝันก็ไม่ค่อยฝัน แล้วก็ไม่ไม่เคยมีว่าวิญญาณไหนจะมาหลอกมาหลอนผมจากนั้นมานะครับผมจนทุกวันนี้ครับก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ